สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สรุปข่าวเด่นประจำวันที่ 8 เมษายน 2567 กับดิฉัน สาวิกา พลตระเวนข่าวสยามค่ะ ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ หนุ่มรปภ.กัดปากภรรยาบาดเจ็บ ก่อนจะจุดไฟเผาตัวเองตาย เมื่อเวลาประมาณ 22:30 น.พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลสายไหม และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบบ้านพักหลังหนึ่ง ในซอยพหลโยธิน 54/1 แยก 4 เขตสายไหม กรุงเทพมหานคร หลังได้รับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชน และมีผู้เสียชีวิต 1 คน ตรวจสอบเบื้องต้นพบผู้เสียชีวิตเป็นชายอายุประมาณ 41 ปี ทราบชื่อคือนายอำนาจทรงเอี่ยม อาชีพพนักงานรักษาความปลอดภัย ถูกไฟคลอกบนที่นอนภายในบ้าน พบถังก๊าซขนาดเล็กจำนวน 1 ถัง มีร่องรอยการเผาไหม้และคราบเลือดภายในบ้านพัก จนถึงบริเวณถนนด้านหน้าบ้าน เรามาฟังเสียงนางไก่ญาติผู้เสียชีวิตเล่าเหตุการณ์กันค่ะ
พี่เข้าไปข้างในเนี่ยผู้หญิงยังอยู่ข้างใน
อยู่
เห็นมีเลือดออกที่ปาก
ใช่
แต่ที่ถังแก๊สยังไม่มีไฟไหม้
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
ก็อยู่กับผัวเขาอยู่
แล้วผู้ชายทำอะไรอยู่ตอนนั้น
หนูไม่รู้กัน
ก็ตอนนั้นผู้หญิงวิ่งออกมาแล้วผู้ชายทำอะไรอยู่
ก็คงอยู่ในบ้านนั่นแหละเขา
ผู้ชายอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านก็คงไม่คิดจะทำแล้วก็คง ตามสบายก็คงนั่งธรรมดาของเขาอะนะผู้หญิงออกไปก็คงไม่มีเหตุการณ์แหละ
เราก็เลยวิ่งตามไปดู
หนูก็วิ่งไปช่วยเหลือผู้หญิง
โอเค
วิ่งมาช่วยเขาว่าจะพาเขาไปหาเจ้านายเพราะหนูมีรถมอเตอร์ไซค์หนูทำงานที่เดียวกับ
ครับ
ผู้หญิง
ผู้หญิงที่ไม่ผู้หญิงก็เป็นลูกเป็นคนงานของในลูกบ้านแต่หนูเป็นคนสวน
อ่า อืม อืม
เขาบุกเจ้านายเขาบอกไก่พาพี่ไปหาหมอหน่อย
อ่า
อืม
เขาชวนหนูไปอย่างงี้ไก่ช่วยพี่หน่อยพี่บาดเจ็บ พี่ลีไปไล่หนูก็ถามมันนะหนูก็เลยตามผู้หญิงไปหนูไม่ได้สนใจคนนี้นะ
อืม
ไม่ได้ยุ่งแล้วไม่สนใจคนนี้
แล้ว จากตรงนั้นเนี่ยเรากลับมาที่นี่นานไหมครับใช้เวลานานไหม
ไม่นานอีก10 นาที
10 นาทีจากที่นู่นกลับมานี่
จ้ะ
มาถึงไฟลุกแล้ว
ไฟลุกแล้ว มาเจอไฟลุกคนนี้ ทำไมไฟลุกหนูก็เลยเรียกผัว
อืม
มาช่วยดับเพลิงหน่อยหนูก็เลยไปตามผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงยังไม่ไปนะ
ความน่าจะเป็นของคนถูกไฟไหม้มันต้องตะเกียกตะกายเพื่อหนีดิ
เขาตั้งใจเผาตัวเอง
มันต้องตะเกียกตะกายเขาตั้งใจเผาตัวเองเหรอ
หนูไม่รู้หนูไม่รู้เหมือนกัน
โอ้มันต้องตะเกียกตะกายเพื่อหนีนะเผาตัวเองนี่ถึงสุดมากนะ
เผาตัวเองก็ต้องตะเกียกตะกาย
เออ
อันนี้
เบื้องต้นทางด้านพันตำรวจเอกรังสรรค์ สอนสิงห์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลสายไหม เปิดเผยว่า เบื้องต้นได้สอบปากคำพยานผู้เห็นเหตุการณ์และตรวจสอบพยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุแล้ว รวมถึงผลการชันสูตรเบื้องต้น ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย และยังไม่มีหลักฐานใดที่เชื่อได้ว่ามีบุคคลเข้ามาทำให้เสียชีวิต แต่ยังไม่สามารถสรุปหาสาเหตุการเสียชีวิตได้ในขณะนี้ เนื่องจากมีข้อสงสัยหลายอย่างที่ยังต้องตรวจสอบให้แน่ชัดว่าเสียชีวิตด้วยสาเหตุใด ดวงดับวันโกน เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 1 บุกรวบเจ้าอาวาสคากุฏิ พร้อมยึดปืนแบลงก์กัน แมกนั่ม อ้างสั่งซื้อทางออนไลน์ ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 1 พร้อมชุดสืบสวนจังหวัดสิงห์บุรี และชุดสืบสวนสภ.อินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี นำหมายศาลจังหวัดสิงห์บุรีที่ 30/2567 ลงวันที่ 7 เมษายน 2567 เข้าตรวจค้นกุฏิเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่ง ในพื้นที่อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี หลังพบข้อมูลว่ามีพระในวัดนี้สั่งซื้ออุปกรณ์ส่วนควบอาวุธปืนแบลงก์กัน จากช่องทางออนไลน์อย่างมีพิรุธ จึงได้ขออนุมัติหมายค้นเข้าตรวจสอบ เดี๋ยวเรามาชมคลิปวินาทีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจค้นกันค่ะ
หลวงพ่อชอบยังไง
ชอบชอบ
เนี่ย น้ำหนักยังไงเท่า เนาะน้ำหนักได้เลยเนี่ย ว่าหลวงพ่อมาอยู่แล้วมีศัตรู
เปล่า ชอบทำเนี่ย
รู้
อันนี้จริงไหมล่ะ
ทำมาอุปกรณ์เยอะ
ไม่ออกมาแล้ว
นี่ไงอันนี้ใส่ลูกพลาสติก
มันจะรู้ว่าติ ยิงกับอะไร
ที่ว่ามันไอ้มันเป็นแมงกันไง ที่ว่ามันแถมมาไง
เนี่ยเหรอ
จากการเข้าตรวจสอบสามารถยึดของกลาง ปืนแบลงก์กันชนิดลูกโม่อัดแก๊ส ขนาด .38 จำนวน 1 กระบอก ปืนแบลงก์กันชนิดลูกโม่ ขนาด .357 แมกนัมสีดำ 1 กระบอก กระสุนปืน .38 จำนวน 10 นัด กระสุนปืน .22 จำนวน 10 นัด ลำกล้องปืนแบลงก์กัน 2 ท่อน อุปกรณ์ส่วนควบปืนแบลงก์กันอื่นๆ รวมกว่า 10 ชิ้น โดยมีพระสัจจา คำพทิก อายุ 54 ปี รักษาการเจ้าอาวาสวัดดังกล่าว ยอมรับของกลางที่ตรวจพบเป็นของตน พร้อมให้การว่าเรียนรู้วิธีประกอบอาวุธปืนจาก YouTube จนรู้สึกสนใจ จึงสั่งซื้อของกลางทั้งหมดจากช่องทางออนไลน์ นำมาประกอบและเก็บปืนไว้ในกุฏิ แต่ยืนยันว่าไม่ได้เตรียมนำไปใช้หรือก่อเหตุใดๆ เพียงแค่ชื่นชอบอาวุธปืน และมีไว้เพื่อป้องกันตนเองและทรัพย์สินเท่านั้น พันตำรวจเอกณัฐพงษ์ ศรีเพ็ญประภา ผู้กำกับ 2 กองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 1 กล่าวว่า ปืนแบลงก์กันดัดแปลงมีอานุภาพการยิงเกือบเท่ากับปืนทั่วไป จนเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน จนนำไปสู่หลายคดีอาชญากรรม ขณะเดียวกันการครองสมณสงฆ์แล้วมีอาวุธอันตรายเก็บซ่อนไว้ ถือว่ามิใช่กิจ ตลอดจนเป็นอาวุธปืนแบลงก์กันซึ่งไม่มีทะเบียน และเป็นปืนที่กำลังกวาดล้างอย่างหนักในขณะนี้ เนื่องจากมีหลายคดีที่ปืนดังกล่าวถูกนำไปใช้ก่อเหตุจนมีผู้เสียชีวิต เบื้องต้นได้ควบคุมตัวพระสัจจา ส่งเจ้าคณะตำบลเพื่อลาสิกขาก่อนแจ้งข้อหาความผิดตามพรบ.อาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน และได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอินบุรี เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป รวบโชเฟอร์สองแถวหัวร้อนชักปืนยิงหนุ่มภารโรงดับหลังชกต่อยนึกว่าถูกตะโกนด่าหน้าโรงเรียนดังย่านสะพานสูง จากกรณีเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา เวลา 10:18 น.สน.ประเวศรับแจ้งเหตุทำร้ายร่างกาย ต่อมาพันตำรวจเอกสุรพงษ์พุทธขาว ผู้กำกับสน.ประเวศพร้อมฝ่ายป้องกันปราบปรามและฝ่ายสืบสวนของสน.ประเวศรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตนอนบาดเจ็บอยู่บริเวณริมฟุตบาทที่จอดรถสองแถวดังกล่าว จากการสอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์ทราบว่า พยานและนายณัฐวุฒิผู้เสียชีวิตได้เดินมาจากบริเวณภายในโรงเรียนซึ่งเป็นโรงเรียนที่นายณัฐวุฒิทำงานเป็นนักการภารโรงอยู่ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุตนและเพื่อนได้พูดคุยกันเสียงดังจนทำให้ผู้ก่อเหตุคิดว่าพวกตนได้ตะโกนหาเรื่องเลยมีปากเสียงและชกต่อยกัน ผู้ก่อเหตุคาดว่าจะสู้ผู้เสียชีวิตไม่ได้เลยวิ่งไปหยิบปืนภายในรถสองแถวมายิงนายณัฐวุฒิหนึ่งนัดโดนบริเวณใต้ราวนมและทะลุออกทางด้านหลัง แล้วได้ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไปทางถนนกรุงเทพกรีฑา ต่อมาเวลาประมาณ 11:30 น.วันที่ 8 เมษายน เจ้าหน้าที่สืบสวนสน.ประเวศและเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนบกน. 4 ได้ลงพื้นที่สืบสวนจนสามารถจับกุมผู้ต้องหา คือนายสุนันท์หรือแบร์พร้อมของกลางอาวุธปืนกึ่งอัตโนมัติขนาด .380 1 กระบอกพร้อมรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงดำ โดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้บริเวณปากซอยกรุงเทพกรีฑา 26 แขวงทับช้าง เขตสะพานสูง กรุงเทพมหานคร เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต พกพาอาวุธปืนไปในทางหมู่บ้านหรือที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.ประเวศเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป สืบนครบาลบุกทลายซุ้มโจรย่านหนองจอก รวบแก๊งทางเดินเสือ สืบนครบาลซ้อนแผนปล้น 36 ชั่วโมง ทลายซุ้มโจรเบอร์หนึ่งแห่งหนองจอก รวบสามเสือแก๊งทางเดินเสือ พร้อมสมุนร่วมกันปล้นฆ่าค้ายาค้าอาวุธนับไม่ถ้วน ยึดปืน 9 กระบอก มาดูวินาทีขณะเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมกันค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ผู้หญิงนะ เฮ้ยมีรถไปหน้าบ้านนี้ไปหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
มาซุ่มซุ่มดูเซเว่นนี้บ่อยวะ มันจะปล้นเซเว่นนี้เหรอ
ใช่กูว่าเซเว่นนี้อาจจะตกเป็นเหยื่อแหละ นี่มีน้องผู้หญิงอยู่แค่สองคนเนี่ยมันน่าจะมาดูพนักงานด้วยอะพอมีพนักงานผู้หญิงนะ
อืม
ประตูหลังประตูข้าง ข้างหน้าผู้หญิงไหม
เฮ้ย ผู้หญิง
ใช่ไหม หญิงเหรอ
หนึ่ง
ผู้หญิงนั่งหน้า
ผู้หญิงนั่งหน้าคนขับยังไม่ลง
อืม
เอ้ามันหายไปไหนละ
เข้าเซเว่นมาเขาหน่อยเข้านอกตึก
เอ้านั่นไง
มันเข้าซอกตึกเปล่า
ลงมาลงมา
ชื่ออะไร
ครับ
แป๊บนึงพี่ตำรวจนะ
ชื่อนวะครับพี่
ฮะ
ชื่อนวะนะ
นวะ
นวะ
ครับ
ค้นตัวนะครับ
ชื่ออะไรครับพี่แจ้งนะ ชื่ออะไรชื่ออะไร
บอก
นั่งลงนั่งลงคุกเข่าคุกเข่า
หมูไปตัวนั้นไปเลยประตูนั้นเลยใช่
เออ
ใช่ เน่เน่ถ่าย
ใช่ใช่ไอ้นี้แหละ ไอ้นี้แหละเฮ้ย อยู่ไหน
ใช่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 
มา
ตำรวจชุดสืบนครบาลนำกำลังเข้าจับกุมตัวนายนวพล มีเดช หรือเสือเก๋า อายุ 19 ปี นายอารักษ์ ปานดก หรือเสือกี้ อายุ 21 ปี นายบูรพา รักษาชน หรือภู อายุ 20 ปี นางสาวปริษา เสาวรส หรือสา อายุ 19 ปี และนางสาวเอ อายุ 15 ปี คนร้ายแก๊งทางเดินเสือ ได้ที่ร้านสะดวกซื้อย่านหนองจอก กรุงเทพ ก่อนจะนำตัวบุกเข้าไปค้นเซฟเฮาส์ลับที่นายณัฐวุฒิหรือไอ้เสืออายุ 20 ปี หัวหน้าแก๊งกบดานอยู่ เมื่อชุดสืบสวนไปถึง ไอ้เสือไหวตัวทันกระโดดปีนกำแพงหลังบ้านหนีชุดสืบสวนเข้าไปในป่ากก แต่เจ้าหน้าที่ไล่ล่าไปอย่างกระชั้นชิด สุดท้ายไอ้เสือหนีไม่รอดเพราะได้รับบาดเจ็บจากการกระโดดกำแพง ถูกจับกุมตัวได้ในที่สุด และจากการตรวจค้นในเซฟเฮาส์พบปืนเถื่อน 9 กระบอกและเครื่องกระสุน สืบเนื่องจากมีประชาชนร้องขอให้สืบนครบาลช่วยปราบแก๊งทางเดินเสือ ซุ้มโจรชั่วแห่งหนองจอก เป็นที่หวาดผวาและสุดเอือมระอาของประชาชนในย่านชานเมือง ตระเวนก่อเหตุปล้น ฆ่า ค้ายา ค้าอาวุธ จนเป็นที่หมายหัวของตำรวจในพื้นที่ แต่เจ้าตัวสามารถหลบหนีการจับกุม แล้วยังฝากจดหมายน้อยมาเยาะเย้ยตำรวจว่า จับผมไม่ได้หรอก ต่อมาพลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมสุธี ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน กองบัญชาการตำรวจนครบาล จึงถอดบทเรียนถึงรูปแบบการหลบหนีของแก๊งนี้ ที่แคล้วคลาดได้ทุกครา จนตกผลึกเป็นแผน ดักหน้าไม่วิ่งตาม ก่อนได้เบาะแสจากสายลับว่า เห็นพลพรรคซุ้มโจรนี้ ซุ่มอยู่ร้านสะดวกซื้อย่านถนนเลียบวารี จึงส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่เฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวนานกว่า 36 ชั่วโมง จนกระทั่งเวลาตี 3 วันที่ 8 เมษายน 2567 ชุดสืบสวนเห็นรถต้องสงสัยมาจอดซุ่มและปล่อยคนลงไปดูลาดเลาในร้านสะดวกซื้อ จึงนำกำลังเข้ารวบตัวสองเสือและลูกสมุน ก่อนขยายผลบุกจับไอ้เสือหัวหน้าแก๊งเอาไว้ได้ จากการตรวจสอบประวัติพบว่า แก๊งทางเดินเสือก่อคดีมาอย่างโชกโชน ในปี 63 ก่อเหตุร่วมกันครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ปี 64 ก่อเหตุร่วมกันครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง และร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต และในปีที่แล้วก่อเหตุร่วมกันพยายามฆ่าและร่วมกันลักทรัพย์ ก่อนหลบหนีการจับกุมของตำรวจมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตกับผู้ต้องหาทั้ง 6 คนก่อนนำตัวส่งสน.หนองจอกเพื่อดำเนินคดีต่อไป ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชม วันนี้ดิฉันสาวิกาพลตระเวนข่าวสยาม ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ